สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าอะไรนะSlash Field ปะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะฮะเราอยู่กับคุณ Operation Man นะผู้เล่นชาวไทยเจ้าเก่าของเรานะอยู่ในลีกPlatinum 1นะฮะ เล่นเป็น Commander Set นะฝั่งสีแดงนะสู้กับคุณเอดูอาโดนะเล่นเป็น Commander Solomon นะอยู่ในลีก Platinum 1เช่นกันนะซึ่งฝั่งสีแดงเนี่ยก็เปิดมาเป็นMutant Marauder นะอย่างดุเดือดเลยนะครับดุเดือดและดุดันนะยิงรถเก็บแร่แตกไปแล้ว1คันนะฮะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับออก Shockwave มาเคลียร์นะก็ต้อง Shockwave อยู่แล้วครับไม่งั้นในเคลียร์ไม่ได้แน่นอนครับตูมไปแล้วนะ ตรงนี้โอ้โหฝั่งสีแดงรู้สึกว่าอาวุธต่อต้านทหารราบในช่วงต้นเกมนี้เขาจะมีแค่ Militant นะ แล้วสนามบินเขาก็สร้างแล้วนะฝั่งสีแดงออกเป็น Banshee นะในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่เน้นไปที่ ทหารราบก่อนนะ ฝั่งสีน้ำเงิน ส่งหน่วย missile เข้ามายิง Banshee นะแล้วตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินเอา Shockwave ดึง Shockwave ขึ้นไปยิง Militant นะแล้วฝั่งสีแดงก็ spawn ทหารพ่นไฟออกมานะ แต่หน่วยพ่นไฟนี่เลเวลสูงกว่านะครับเอาจริงๆในฝั่งคุณ Operation Man นี่เรียกได้ว่าค่อนข้าง OP นะ <laughs> แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินได้ยิงนิวเคลียร์ออกไปก่อนนะครับผมโอ้โหจังหวะนัวๆนะฮะ ยังไงครับฝั่งสีแดงโดนไปแล้วลูกนึงนะ โอ้โห อ่ะหน่วยพ่นไฟระเบิดตูมไปแล้วเรียบร้อยนะตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Banshee วิ่งขึ้นมา บนบ้านนะฮะ แล้วก็ยิงอัดเข้าไปเลยนะฝั่งสีน้ำเงินนี่ต้องสกัดแล้วครับผม อย่างน้อยก็ยังดีนะที่มีหน่วย missile ไว้นะแต่ตรงนี้โอ้ฝั่งสีน้ำเงิน เล่น Tech Lab แล้วนะฮะ unit Tech Lab ของฝั่งสีน้ำเงินจะมีวูล์ฟเวอรีนกับ Sandstorm นะ ตรงนี้แต่ว่ายังไงซะฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็เน้นไปที่ทหารราบก่อนนะแล้วในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็ ใช้ skill Drill Pod นะ spawn หน่วยพ่นไฟออกมาอีกแล้วนะ พ่นไฟอัดใส่หน่วย ยิง missile ของฝั่งสีน้ำเงินเลยนะสีน้ำเงินตอนนี้ยังไงครับ ดึง Shockwave ขึ้นมายิงสู้นะแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงดูถ้าว่าฝั่งสีแดงอาจจะได้ยิงนิวเคลียร์ลูกที่2นะ นี่นะครับอ่านเรียบร้อยแล้วนะจังหวะนี้มีวูล์ฟเวอรีนออกมานะและในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็สร้างตัว Confessor นะมีอะไรนะ Temple of Nod มาแล้วนะ <laughs> มันก็คือ Tech Lab ของฝั่ง Nod นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้นิวเคลียร์เนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะเอ้ยสีเหลืองนะพูดผิดนะ ยากเลยครับฝั่งสีแดง ตอบโต้วูล์ฟเวอรีนด้วยตัว Mutant Marauder นะฮะแล้วตรงนี้วูล์ฟเวอรีนขึ้นมายิงอะไรครับยิง Mutant ก่อนนะจังหวะนี้โอ้โหวูล์ฟเวอรีนแตกหนึ่งนะ เรียบร้อยครับตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเสียวูล์ฟเวอรีนไปอีกแล้วนะฝั่งสีแดง spawn หน่วยพ่นไฟออกมานะฮะอย่างชิลเลยนะครับแต่ตรงนี้ผมว่านิวเคลียร์ลูกที่2นี่ถูกยิงแน่นอนครับเรียบร้อยครับผมไปแล้วนะนิวเคลียร์ลูกที่2แล้วก็มี Ion Cannon ลงมาด้วยนะฮะยิง Confessor ตายยกฝูงนะ ว้าว เอาแบบนี้เลยนะฮะฝั่งสีแดง แล้วก็มีการสร้าง Basilisk ออกมานะฮะเป็น อากาศยานต่อต้านยานเกราะนะฮะยิงเลเซอร์นะครับผมแตกไปแล้วนะวูล์ฟเวอรีนนะ โอ้โห แล้วว่าไงครับ Sandstorm มาแล้วนะ Sandstorm นี่เป็น unit ที่เหมาะสำหรับการต่อสู้ กับยานเกราะแล้วก็อากาศยานนะอย่างที่เห็นนะครับผมยิงถล่มเข้าไปเรียบร้อยครับ โดนบาซิลิสจีไปนะไม่ไหวนะตรงนี้เอาหน่วย missile เข้ามาเจอ Confessor แตกสิฮะลักษณะนี้ ไม่ไหวนะแล้ว Confessor เนี่ยมัน damage มันเยอะมากนะ เอาไว้ยิงทหารราบกับอากาศยานนะแถม buff unit ที่อยู่ใกล้เคียงได้ด้วยนะ เรียบร้อยครับ GG ฮะเพราะฝั่งสีน้ำเงินน่าจะสู้ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห อยากแล้วคงต้องเน้นวูล์ฟเวอรีนเยอะๆแล้วนะฮะแล้ววูล์ฟเวอรีนตัวหนึ่งเนี่ยราคา80นะฮะ80 บาทนะฮะ <laughs> เมื่อกี้จะพูดว่า800นะขออภัยนะ <laughs> แล้วตอนนี้นะครับ Ion Cannon ลงมาอีกแล้วนะครับตูมนะครับผมโอ้บาซิลิสกับหน่วยMilitant นะฮะโดนไปเต็มๆแล้วตอนนี้นิวเคลียร์ลูกที่3ถูกยิงโดยฝั่งสีแดงนะฮะโอ้โหตูมเรียบร้อยครับผมฝั่งสีแดง ได้รับชัยชนะไปนะฮะคุณ Operation Man นะครับผมผู้เล่นชาวไทยของเรานะฮะ คือเน้นไปที่ unit ราคาถูกเน้นการคุมแพลตฟอร์มนะแถมเล่นเป็น Commander Set ด้วยนะซึ่งมี skill ในการปล่อย unit ออกมานะ ก็คือ Report นะปล่อยหน่วยพ่นไฟออกมานะสามารถใช้ในการคุมแพลตฟอร์มต่อได้เลยนะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ